รอยรูปหินเอ่ย หยาดฟ้า มา องค์ ในลา แหล่งให้ คน ชม งามสม อง คุณหล่อเท้า น้ำพระไทยหน้าหัวเจ้า ยิ่ง แม่ กาลง ยามท่าทรง โคชสารนัง เอย ถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า เกินพระยา สีหราชเท้า กลาง ศึก พระบาทเจ้า ลา โลก ใครบ่เท่า ทอ คุณ แม่นา สวง รูปดังองอินยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เหนือแผ่นดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มได้ เราอน้องลมสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอน้ำพุล่อเท่าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทยเมื่อทรงโคชสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า ดังพระยาสีหราชผู้เป็นน้อยใหญ่ ใช่เพียงศึกรบสยบพระทรง ชัย แม้ ในศึกรักพระยังยิ่งใหญ่ นาตนงปลงใจ ใครอีก อุ่น นับล้านโลกาล้วนบอกควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่สวง
ครับจากน้องมิกินะฮะ จากจังหวัดนครสวรรค์ครับอีกบทเพลงครับยอยศพระบาทสมเด็จนะ เพลงของอาจารย์ชินกรไกรลาศเช่นเดียวกันครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิเอ บดี จากรี นฤบดินทร์ สยา มินทราธิราช บรมนาถบพิตร ขอเดชะพระภูมินทร์พลังแผ่นดินยอดยิ่งใหญ่ เรื่องพระเดชขจรไกลเลิศเหลือล้นพ้นพันนา ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินพระเป็นปิ่นปวงประชา ยิ่งเอกองค์รามาพระทรงจักรอวตารขัตติยยอดยิ่งใหญ่แผ่นดินไทยสยามคาน ที่พึ่งซึ่งดวงมารเอกโอลานนิกรไทยเลิศดิโลกนักปกครองพระเกียรติกองขจรไกล นักกีฬาแบดมินตันเรือใบ นักนิพนธ์นักดนตรีนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ยอดนักปราชญ์ราชกวี เศรษฐกิจพิสิทธิ์ศรีนักธรณีวิทยา นักภูมิประวัติศาสตร์ทรงสามารถแก้ปัญหา ดินน้ำพัฒนาด้วยปัญญา บารมี ทรงธรรมทศพิธราชกิจประเพณี ปกป้องประชาชีเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานวมินทร์พระปิ่นรันเสวยรันนานพรรษา เอกองค์เดียวในโลกาหาไม่มีที่เปรียบปานร้อยใจไทยทั้งชาติบังคมบาทพระผู้บานเป็นสุวรรณบรรณาการอธิษฐานถวายพระพ ด้วยอำนาจพระไตรรัตน์เดชกษัตริย์ในการก่อนปวงข้าบาทราษฎรถวายพระพรทรงพระเจริญ ขอบคุณค่ะ
ครับก็จบไปนะฮะบทเพลงประกวดสองบทเพลงจากเด็กหญิงอรรินนะฮะบุญยวัฒนานนท์ ครับลำดับต่อไปนะครับหมายเลข เอ เจ็ด